และวันนี้ Cloud the Series กับต้อมนะคะ มีข่าวดีเกี่ยวกับ Google มาบอกค่ะ ว่าเขาเนี่ยได้เป็น Leader ในเรื่องของ Cloud AI Developer Service ที่มีความสามารถและความเชี่ยวชาญทางด้าน AI โดยเฉพาะนะคะ ร่วมกับ AWS Microsoft และ IBM ค่ะ ทุกคนรู้จัก Gartner กันไหมคะ ซึ่ง Gartner เนี่ยเขาเป็นหน่วยงานทางด้านเทคโนโลยีที่มีการทำ research มาอย่างยาวนานหลายปีค่ะ และวันนี้ Cloud the Series กับต้อมนะคะ มีข่าวดีเกี่ยวกับ Google มาบอกค่ะ ว่าเขาเนี่ยได้เป็น Leader ในเรื่องของ Cloud AI Developer Service ซึ่งก็เป็นปีที่ 5 แล้วนะคะ ที่ทาง Gartner เนี่ยเขาประกาศให้ Google เนี่ยอยู่ใน Magic Quadrant ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ Cloud AI Developer Service ค่ะ ที่มีความสามารถและความเชี่ยวชาญทางด้าน AI โดยเฉพาะนะคะ ร่วมกับ AWS Microsoft และ IBM ค่ะ ซึ่ง report นี้นะคะทาง Gartner เขาได้มีประกาศไว้เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี้เองค่ะ และก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าทาง Google เนี่ยเขามีประสบการณ์การพัฒนาในการ build และการ run workload มานานมากค่ะ โดย Google นะคะเขาพัฒนา AI ML อย่างต่อเนื่องมา 20 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ได้มีการออก Product ที่ชื่อว่า Vertex AI มา 4 ปีแล้วค่ะ ซึ่งเจ้า Vertex AI เนี่ยนะคะก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีเครื่องมือต่างๆ แบบครบครันเลยค่ะ พร้อมในการนำไปทำงานทางด้าน AI นะคะ โดย Developer เนี่ยสามารถใช้ Vertex AI แค่แพลตฟอร์มเดียวค่ะ ในการพัฒนางานทางด้าน AI ก็สามารถครอบคลุมได้หมดแล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ Google เขาได้มีการพัฒนา Generative AI ที่มีโมเดลหลากหลาย มี Infrastructure ที่พร้อม และเหมาะสมสำหรับการ run AI Workload ค่ะ เพื่อให้ Developer นะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองได้ค่ะ คลิปหน้านะคะ Cloud the Series มีฟีเจอร์หรือมีข่าวอัปเดตอะไรใหม่ๆ อีกอย่าลืมติดตามช่องของ Tangerine ไว้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Cloud the Series กับต้อมขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เป็น Leader ใน Magic Quadrant ค่ะ ในเรื่องของ <laughs> อะไร Cloud AI Developer เอาใหม่คือในหัวมีแต่ Quadrant อะโดย Google <laughs> แล้วก็ได้แบบ